สวัสดีค่ะ หยกเองค่ะ วันนี้นะคะหยกมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่ทานแล้วผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ก็มีมาแนะนำเป็นตัวกลูต้าฟรุ๊ตตี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย กลูต้าฟรุ๊ตตี้นะคะ มีผลไม้หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยตามรูปเลยนะคะ มีทับทิมมะเขือเทศนะคะ เมล็ดองุ่น แล้วก็อะโลล่าเชอรี่นะคะ มีสารสกัดที่เรียกว่าเป็น superfruit เลยนะคะ นี่ ก็มีอย.ด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหม มีอย.ด้วยนะคะ ของแท้ของจริงแน่นอนนะคะ คืออยากจะบอกว่าทานแล้วเห็นผลจริงๆค่ะ คือผิวมันจะใสขึ้นแล้วก็นุ่มลื่นขึ้น และที่สำคัญผิวมันไม่ได้นุ่มอย่างเดียวผิวมันกระชับด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีผิวที่ขาวใสแล้วก็ เรียกว่ามีผิวที่กระชับนะคะ ก็สามารถทานกลูต้าฟรุ๊ตตี้ได้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะผิวขาวใสแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับกลูต้าฟรุ๊ตตี้ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว